เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมช่อง CNC เวลากันอีกเช่นเคย ก็ห่างหายกันเป็นสักระยะหนึ่งก็วันนี้จะมาสอนแล้วนะครับผม ก็ตามปกคลิปเลยว่าจะมาสอนอะไรก็ตามนั้นเลยนะครับผม แล้วก็มีคนขอมาเยอะมากด้วยก็ ถึงมันจะง่ายจะน่าตกใจเลยก็เถอะก็จะมาสอนให้นะครับผมโอเค เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมสร้างโปรเจกต์ขึ้นมา ปรับขนาดปรับกราฟิก ปรับ เอฟ พี เอส อะไรให้เรียบร้อยแล้วกดสร้างไปนะครับผม แล้วก็หารูปภาพหรือวิดีโอของเรามา ก็อันนี้รอไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกลับมา โอเคครับผมก็เตรียมการเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาเริ่มสู่ขั้นตอนการสอนเลยละกัน เออตามตัวอย่างที่คลิปที่ผมเคยลงไปก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับเธอคนนี้ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆ แล้วก็เรื่องด้วย คือผมเอาหยิบมาทำแต่ไม่ได้จำชื่อเรื่องหรือชื่อตัวละครมาเลยก็โอเค ก็ไอ้ปกคลิปที่เคยทำไปก่อนก็ปรับตัวนี้เลยกับ โอเค เออกับอะไรล่ะ ช่างเถอะ ให้ผู้ชมกดเข้ามานะครับผม กดเข้าไป กดมาที่การซูม กดเข้าไป กดมาร์ก กดเข้าไป กดเข้าไปอยู่นั่นแหละ <coughs> แล้วซูมไปสัก สี่พัน กว่า ไม่ต้องซูมเยอะมาก แล้วก็วาดเส้นให้มีหน้าตาประมาณนี้ โอเค แล้วมาอีกตัวหนึ่ง มาข้างหลังตรงนี้ ให้กดมาที่ซูม แล้วก็อันนี้ผมขออธิบายหน่อยนะว่าการมาร์กในเริ่มในช่วงครึ่งหลังตรงนี้ อันนี้มันคล้ายๆแบบ intro ไว้เปิดเข้า ของจริงมันต่อจากนี้ คือเราจะใช้เพียงแค่สอง mark เท่านั้น ให้ผู้ชมกด mark ไปสอง mark จะ mark ไว้ตรงไหนก็ได้ แล้วอันแรกให้ลดลงมาเหลือสัก ห้าร้อย แล้วดึงไป อีกอันนึงให้ดึงมาสัก สามพัน แล้วก็วาดเส้นวาดเส้นให้มีหน้าตาประมาณนี้ คือวาดยังไงก็ได้ให้มีหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ก็ได้ คือนี่อันแรกแทบไม่ต้องดึงขยับขึ้นมานิดนึงแล้วก็ดึงลงมาข้างล่างแบบนี้ ให้มีหน้าตาประมาณนี้ เห็นไหมมันก็พอได้อยู่ ให้มีหน้าตาประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ มาที่การหมุนกดเข้าไป มาร์กไปสองอัน เหมือนเดิม เพราะเราจะใช้แค่สองอัน อันแรกให้ลดลงเหลือสักสิบ ลบสิบ อีกอันนึงให้ทำตรงข้ามกันให้เหลือสักสิบ ลบสิบกับสิบ แล้วก็วาดเส้น ให้กดตรงนี้เลยนะ ให้ใช้เส้นแบบนี้เลย มันจะมีหน้าตาประมาณนี้ คือมันจะใช้แค่สองมาร์คเท่านั้น มันจะไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากกว่านั้น เออ แล้วก็ ตอนแรกเราลบสิบไปใช่ไหม ทีนี้เราก็ทำตรงกันข้ามกัน เออเอ้ย ลืมไป อันนี้มันแค่มาร์คสองมาร์คนี่หว่า <laughs> เราก็ทำตรงข้ามกัน คือเอาสิบมา จะทำซูมก่อน จะทำหมุนก่อนก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เลย แล้วก็วาดเส้นแบบเดิม แล้วก็มาร์คสองมาร์คไปเหมือนเดิม ลดลงมาเหลือห้าร้อย ประมาณห้าร้อยเหมือนเดิม ไม่ต้องลดเยอะมากนะ อันนี้ แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องเพิ่มเยอะมาก ไม่งั้นงานมันจะ เน่า <laughs> คือผมเคยทำไปแล้วไง แล้วงานมันออกมาเน่ามาก โอเค อันนี้ก็ จบแล้วสำหรับการ ใส่ลูกเล่น เหลือแต่เอฟเฟกต์ โอเค แล้วทีนี้เราก็มาเริ่มใส่เอฟเฟกต์กันเลย เอฟเฟกต์เราก็ มีอยู่แค่ไม่กี่อย่าง ก็ให้กดมาตามนี้เลย อย่างแรก คือปิดพื้นหลังอยู่ไหนวะ อ่าแป๊บนึง อ๋อ นี่ให้มาข้างๆ สาม ดี ที่อยู่ตัวซ้ายมือ แบบนี้ แล้วให้มาตัว T L เอ้ย T I L E S กดเข้าไป แล้วกดเปิดทันที กดเปิดข้างล่างนะ แล้วกด เพิ่มเอฟเฟกต์มาอีก คราวนี้มาข้างๆ สาม ดี มาที่ move อะไรสักอย่าง แล้วก็มาตัว เอ่อ ตัวนี้นะ ตัวที่หนึ่งสองสามสี่ ตัวที่สี่ กดเข้าไป กดเปิดเอฟเฟกต์ อันแรกลดเหลือมาให้เหลือศูนย์ อันที่สองลดลงมาให้เหลือ เอ้ยไม่ใช่ เพิ่มให้เหลือประมาณ สองเกือบสาม ประมาณ สองจุดแปด นี่แหละ ส่วนอันที่สามให้กด mark ไป ดึงไปให้ศูนย์ อันแรก อันแรกดึงไปให้ศูนย์ก่อน แล้วก็ดึงไปให้อยู่หลังสุด แล้วก็ อันนี้แล้วแต่ผู้ชมเลยว่าจะทำให้มันเด้งเยอะหรือเด้งแรงมากแค่ไหน ก็ ผมตั้งไว้สักประมาณ สองร้อย กว่า แล้วก็วาดเส้นด้วย ให้มัน อะไรแบบนี้ แต่มันจะไม่ค่อยสวยเพราะมาใส่ไว้ตอนต้นไง อันนี้ผมแค่มาใส่ไว้ แล้วผมจะคัดลอกไปไว้ใส่กับตัวอื่นให้หมดเลย <laughs> ง่ายดีใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็ลดลงมาให้เหลือ เอ้ย ทำไม่ผวกไม่กล่าวเลย โอเคมาที่ บี แอล ยู อาร์ ตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมา ให้มาที่ตรงนี้นะครับผม กดเข้าไป แล้วกดเปิดเอฟเฟกต์ลดลงมาเหลือประมาณสักเจ็ดสิบถึงแปดสิบก็พอ ทีนี้เราก็ คัดลอกเอฟเฟกต์ แล้วเราก็มาใส่ มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ถ้าใครอยากให้มันเด้งน้อยเด้งมากก็ ปรับกันได้นะ โดยปรับแค่ไอ้ตรงนี้ก็พอ อันนี้รู้สึกว่ามันเด้งแรงไปก็ลดลงมา การเปอร์เซ็นต์ก็มีผลต่อเอฟเฟกต์นะ เคยอธิบายไปแล้วด้วย อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่คนเลยว่าจะให้มันเด้งมากเด้งน้อยเท่าไหร่ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิม คัดลอกเอฟเฟกต์แล้วก็วางลงไป แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ก็ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆ ก็จะได้ปุ๊บ ปั๊บอะไรแบบนี้ อันนี้เป็นพื้นหลังที่ผมทำไว้ไม่เกี่ยว ก็ไม่ต้องไปใส่ใจมัน ปุ๊บ ก็จบไป เดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างที่ผมทำเอาไว้แล้ว ก็อันนี้เป็นอธิบายเพิ่มเติม ใครจะดูต่อก็ดู ใครจะปิดคลิปก็ปิดไปเลย โอเค กินไม่เท่าไหร่นะแปดนาที โอเค อันนี้ใครจะดูต่อก็ดูนะ ก็ ผมจะมาอธิบาย อะไรพวกนี้ที่ผมเคยทำเอาไว้แล้ว โอเค อันนี้ให้ผมดูเปล่าๆก่อน ผู้ชมจะเห็นว่ามันค่อยๆมืด เอ้ย จากมืดก่อนแล้วค่อยๆสว่าง แล้วก็มืดลงไปอีกรอบ โอเค พามาดูทีละอย่างเลย คือเริ่มจาก mask mask แรกก็เป็นตัวขยาย ดึงลงมา เส้นก็โง่ๆแบบนี้ อันนี้ก็ใช้มาร์กสองมาร์กในการซูมสองชั้นเหมือนเดิม ผมก็เคยทำคลิปซูมสองชั้นไปแล้วก็ไปหาย้อนดูกันได้ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ดึงกลับมา ส่วนเอฟเฟกต์ก็ใช้อะไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้ปิดพื้นหลัง ทำให้ภาพมัน เอ่อ ว่ายังไงดีล่ะ เอ่อ เบลอ เออ ทำให้ภาพเบลอ อันนี้ทำให้ภาพชัด อันนี้เกี่ยวกับแสง อันนี้เกี่ยวกับความคมชัดของสีสีภาพอะไรอย่างนี้ ก็อันนี้เป็นแค่ตัวตกแต่งเฉยๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เพราะอันที่ใช้จริงๆมีอยู่แค่สองอัน คือปิดพื้นหลังกับตัวนี้ เอ้ย มีสามดิ แล้วก็แสงด้วย แสงคือก็อันนี้ทำให้มืดลงมาก่อน แล้วก็ค่อยๆสว่าง แล้วกลับมืดลงไปอีก ก็ย้อนกลับไปดูคลิปของผมได้นะ ผมก็ทำ playlist เอาไว้แล้ว อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ซูมใหญ่ ซูมใหญ่เข้ามาก่อน แล้วก็ค่อยๆลดลงมาเหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนปัด เลื่อนปัดก็มาที่ตรงนี้ ก็ไม่ได้วาดเส้นอะไรเยอะก็วาดหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ดึงกลับมา โอเค อันนี้ข้ามไปเลยก็แล้วกัน นี่ของจริงมันไอ้ตรงนี้ที่จะสอนที่สอนไปเมื่อกี้นี้ คือตรงนี้ มันก็จะมีปุ๊บหน้าตาประมาณนี้ โอเคครับ ทีนี้เราเข้ามาดูข้างในกันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง คนอื่นๆเลยคือหมุน ก็เหมือนที่ผมสอนไปตะกี้นี้เป๊ะแบบเป๊ะทุกอย่าง ก็แค่จะเอาลบขึ้นก่อนหรือจะบวกขึ้นก่อน อันนี้ก็แล้วแต่ คือจะทำยังไงก็ได้ ผมแค่บอกเป็นแนวทางเฉยๆ ส่วนเส้นก็ใช้สอง เอ้ยทุยส่วนมาร์กก็ใช้สองมาร์กเกี่ยวกับการซูมสองมาร์กเกี่ยวกับการหมุน ใช้แค่สองมาร์กเท่านั้นนะครับผม ถ้าปกติแล้วผมจะมีสามมาร์ก คือมาร์กตรงกลางไว้อีกอันหนึ่ง ดึงไว้ประมาณห้าสิบ แล้วก็ทำซ้ายขวาแล้วพวกนี้ แต่ผมทำแล้วมันไม่สวย ก็เลยทำแค่สองมาร์กก็พอ มันโอเคกว่า แล้วทีนี้เราก็มาดูเอฟเฟกต์ อันนี้พื้นหลังเหมือนเดิม อันนี้เป็นตัวเด้ง อันนี้ไอ้ไอ้ที่ผมทำไปอันนี้คือมันเด้งน้อยมันเลย ภาพมันเลยออกจะลื่นไหลแบบสุดๆไปเลย คือมันไม่มีเด้งอะไรนิดหน่อย คือมันมีเด้งอยู่แต่มันมีเด้งน้อยมาก อันนี้ก็เป็นอะไรวะ ลืมละใส่อะไรไป อ๋อความคม ทำให้ภาพความคมชัด อันนี้สี อันนี้ก็ทำให้ภาพเบลอตอนเปลี่ยนฉาก ก็ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา ทำไปเรื่อยๆ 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 ก็เป็นอันจบ โอเค คลิปแต่เพียงเท่านี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้ก็ อยากให้สอนอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันดูนะ อยากให้ทำอะไร ไม่เข้าใจอะไรหรือ งงกับอะไร <laughs> ที่ผมพูดก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาดูนะ ถ้าอันไหนผมพอตอบได้ผมก็พอที่จะตอบ แต่ถ้าไหนผมตอบไม่ได้ผมก็ต้องขอโทษด้วย โอเค แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม
There's a power in what you do. Now every other day I'll be watching you. Oh, oh.